ลาลิลาลาลิลาลาลิลา ขุดบล็อกดีกว่า อู้ ได้แอปเปิลทอง เจ๋งเป้งเดี๋ยวค่อยกินดีกว่า แต่บอกนี่ล่ะ โอ้ ได้ไม้เอาไว้สร้างบ้าน โอ้สองบล็อกเลย อันนี้ล่ะ ต้องได้ของดี เอ้ยเอ้ยอ้า อะ ดีนะที่ไม่ตาย โอ้ my god โยโย่กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านผมในรายการ pusky TV นะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำลักกี้บล็อกก่อนนะครับ ก็ไม่ค่อยมีใครคอมเมนต์เท่าไหร่เลยนะ นั้นวันนี้ผมขอประมาณสัก20ไลค์แล้วกันครับ แล้วผมไปสอนอีกแล้วกันนะ โอเค นั้นเราก็มาทำกันก่อนเลย ไม่ใช่สิ สิ่งของที่ต้องเตรียมคือ นี่ครับ นี่นะครับ อะไรไม่รู้อ่ะ อันต่อไป อันนี้นะครับนะ เนี่ย อันเนี้ย อันนี้นะครับนะ อันนั้น อันต่อไปแล้วก็หาสิ่งของที่คุณต้องการนะครับ นั่นผมจะเอานี่แล้วกัน แอปเปิลทอง แล้วก็ อันต่อไป ให้คุณเอาบล็อกอะไรก็ได้นะครับผมจะเอาบล็อกนี้แล้วกัน คุณจะเอาบล็อกอะไรก็ได้ตามใจคุณ นะครับ แล้วคุณหาที่ที่ต้องการนะครับ แล้วคุณขุดไปประมาณหนึ่ง สองบล็อกนะครับ ให้คุณวางนี่นะครับ นี่วางไว้หนึ่งอัน ให้มันหันหน้าคุณกดตรงนี้นะครับ แล้วคุณย่อแล้วก็กดตรงนี้ คุณทุบอันนี้นะครับ แล้วให้คุณวาง อะไรล่ะ นี่ ให้มันเสียงดังติ้ง นะครับ แล้วคุณก็ขุดอย่างนี้เลย แล้วคุณก็ใส่ของที่ต้องการ แล้วก็ใส่ออกไป แล้วก็ให้คนอะไรล่ะ เอาบล็อกดินมาอุดไว้นะครับ นี่ อย่างนี้ก็ได้แล้วนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็แบบ เนี่ยมาขุดอย่างเงี้ยปุ๊บ นี่ก็จะได้แอปเปิลทองมาแล้วนะครับ แบบเป็นไง ก็ เป็นอะไรที่เจ๋งแจ๋วนะครับ สามารถไปเปิดเซิร์ฟทำกันเองได้เลยนะครับ เป็นไง เจ๋งแจ๋วบ้าล่ะ ปะระปะระปะ นั่นก็ วันนี้ สำหรับคลิปนี้มันสั้น มาก มากนะครับ ทุกคนแล้วผมก็จะสอนอีกอย่างด้วย คลิปนี้ก็จะต้องไม่ต้องสั้นเท่าไหร่นะ สอนอีกอย่างคือ ทำให้มันเหมือนคอมแบบนี้นะครับ นี้นะครับ มันจะสอนด้วยให้คุณไปที่ตั้งค่านะครับ รอก่อนนะครับ มันอาจจะช้าหน่อย นี่ ให้คุณมาที่นี่ครับ ที่เป็นรูปคอมที่มีตัว VIDEO นี่แหละครับ แล้วคุณเลื่อนมาข้างล่างที่มันมีคำเนี้ย นั่นนะ คำนี้นะครับ ให้คุณเลื่อนมาปุ๊บ แล้วคุณก็จะเห็นข้างล่างแบบนี้ใช่ไหมเนี่ยแบบนี้ แล้วคุณเลือกอันนี้นะครับ ที่มี CIL เนี่ย ที่ผมชี้ให้คุณดูอย่างเงี้ย ให้คุณกดลงไป มันก็จะมีแบบ สอนนี้ให้เลือกนะครับ ตามจริงคุณจะเป็นอันนี้ใช่ไหมครับ คุณก็เลือก C แบบนี้นะครับ เลือกปุ๊บ แล้วคุณก็กดออกปุ๊บ มันก็จะได้แบบนี้เลยนะครับ นะ แบบนี้ เป็นอะไรที่เจ๋งๆนะครับ อ่ะ เราทำหมดทำหอกเลยนะ แล้วมันก็ไปแกล้งเพื่อนได้โดยใส่ creeper นะครับ วางไปแล้วก็ เลยเพื่อนมาทุบบอกเพื่อนมาทุบหน่อยได้เลย ไม่แน่อ้า อ้า อ๋อ นายทำไรอ่ะไม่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 อย่าทำฉันอ้าตายแบบนี้ก็ได้แล้วก็เป็นการแกล้งเพื่อนที่ดีที่สุดนะครับ ก็ไม่ค่อยผมก็ไม่ค่อยมีอัด ถ่ายหน้าเท่าไหร่เพราะผมไม่มีเวลาถ่ายนะครับ ก็ ให้ปิดเทอมแล้วก็ปิดนะครับส่วนผมใกล้จะเปิดเทอมแล้วนะครับ อะไรครับคุณอยากให้ผมทำอะไร บอกได้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กด subscribe อันนี้ขอสัก20ไลค์แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมมีอะไรใหม่ก็บอกนะครับ เดี๋ยวผมก็จะลงคลิปไปเรื่อยๆนะครับนั้นสำหรับนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายขอโชคดีนะครับ